ใครจะเป็นคน เบอร์หนึ่งกล้าหาญคนแรกที่กระโดด ลงในน้ำเย็นเฉียบ ที่นี่ ใครชนะได้ตั๋วฟรี มูลค่า 3,000 กว่าโครนมาเล่นฟรีสกีที่นี่ในปีหน้า
แต่งตัวเจ๋งก็ได้เหมือนกัน มีสองรางวัลมั้งรางวัล
ใครกระโดดได้ไกล
มีสอง เงื่อนไข
ใครแต่งตัวได้ เท่สุด รางวัลการแต่งกาย ใกล้แล้ว มาแล้ว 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 คนนี้หนึ่ง โอ้ เยี่ยมมาก ถ่ายถ่ายถ่าย
ได้ซีสองฟุตแล้วไงอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันข้ามไปได้ไงวะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
คนละ water surf เขาเรียก water surf มองคนหน้ามาอีกแล้ว
ติดพนักงานอ่ะ
ดูคนนี้เป็นไง ว้าว โอ้ ไปข้างเลยนะคะ ลงเข้างมสกีของตัวเอง หาไม่เจอ หาไม่เจอ โอ้ โอ้ เก่งมาก เก่งมากเลยเด็กๆอยู่เลย มาแล้ว ว้าว โอ้ย ขนาดมีไม้ด้วยนะเนี่ย คนนี้ถ่ายแบบ slow motion ดูท่าลงว่าเป็นอย่างไร คนนี้ก็ถ่ายแบบ slow motion นุ่งขาสั้นด้วย อันนี้มาสองคน โอ้ โอ้โอ้ ว้าว คนนี้เปียกหมด มาแล้ว
อันนี้ไม่เร็ว
มาแล้วมาแล้ว ว้าวโอ้ เยี่ยมมาก มาแล้ว อ๋อเขาทำ
ไม่ถึงโอ้
มาแล้ว
สองคนเหรอ
สองคน โอ้ โอ้ คู่แฝด อ๋อคนหนึ่งไม่ใส่เลย
คนนึงเขาไม่ใส่
คณะนี้มาทั้ง4คนพร้อมกันเลยค่ะ มา4คนแต่งแฟนซีมากันด้วย แฟชั่นใส่ชุดนี้ได้ เย้ โอ้ โอ้ เอ้าทำไมเขาเป็นแบบยาวๆ โอ้เก่งมาก แล้วขาสั้นเลยขาสั้นมันก็ สวยมาก เย้
Första kaninen kommer här.
เป็นทีมเลย มาแล้วตัวเล็กนิดเดียว โอ้ ก็มีผู้สมัครทั้งหมด 50 รายนะคะ เล่นสกีเซิร์ฟในวันนี้ ติดตามคลิปเราตอนต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ